ครับ
พบกับช่องหนูใบเตยช้างน่ารักครับผม
พบกับหนูใบเตยช้างน่ารักนะครับผม
เออทำอะไรกันครับพากันทำอะไร
ขี้เหล็กนะครับ
โอ้ยขี้เหล็กสวยๆเลย เก็บขี้เหล็ก ไปแกงบ่เอาไปแกงบ่
แกงใส่หอย
เก่ง
แกงใส่หอยโอ้ เก็บขี้เหล็กไปแกงใส่หอย ไหนเอาใบเตยอยู่ไหน
อยู่ตรงนู้น
ไหนพาไปดูดิใบเตยอยู่ไหน โอ้เอาใบเตยอยู่ตรงนี้ โอ้เด็กๆนะครับผมพาใบเตยมาอยู่ตรงนี้นะครับผม มีร่มนะครับผมโอ้พาใบเตยมาอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวมาเจอขี้เหล็กก็มาเก็บขี้เหล็กด้วยโอ้ไปทำอาหารนะครับผมประกอบอาหารได้นะครับผม ใบขี้เหล็กนะครับโอ้ยหนูใบเตย หนูเตยเสียงหน่อยเร็ว ขอเสียงหน่อยค่ะเสียงด้วย เสียงด้วยแล้ว เสียงหวานๆจ้าโอ้มีอาหารเยอะๆเลยนะครับผม ใบเตยนะครับผมมีทั้งต้นกล้วยเป็นกองเบลอเลยนะครับผม โอ้ พาหนูใบเตยมาอยู่ในร่มไม้ โอ้แต่วันนี้อากาศครึ้มๆนะครับผม
เหมือนฝนจะตก
ไหนเขาเก็บยังไงขี้เหล็ก
เก็บอย่างนี้
โอ้เก็บอย่างนี้เหรอ
เหมือนฝนจะตก
นี่ก็มี สับปะรดนะครับผม เก็บได้เยอะยังครับ นี่ก็เป็นทุ่งนานะครับผม ก็ฝนไม่ตกนะครับผมแต่มีน้ำคลองนะครับไหน
อืม
อู้เกือบเต็ม ตะกร้าแล้ว ขี้เหล็กนะครับผมกำลังสวยเลย หมูพาหนูใบเตยมานอนด้วยมี
ขี้เหล็ก
ขี้เหล็กด้วย
ต้องเก็บก่อนฝนที่จะตก
อืม
ตกเก็บไม่ได้
ถ้าฝนตกเก็บไม่ได้เนาะ โอ้ขี้เหล็กใบเขียวๆอ่อนๆเลย เอาไปแกงใส่อะไรครับ แกงใส่หอยหอยอะไรหอยขมนั่นเหรอหรือหอยจูบหอยอะไร
เชอรี่
เขาเรียกหอยอะไร หอยจูบโอ้ เขาเรียกหอยจูบนะครับผม
หอยเชอรี่ก็มี
ควาน น้องพีกับควานน้องฟิล์มนะครับผมจะเก็บขี้เหล็กไปแกง ใส่หอยจูบนะครับผม หนูใบเตยก็อยู่ด้านล่างนะครับผม
ละ หอย อะไร อืม เอ้าไม่รู้เลย
บรรยากาศนะครับผมหมู่บ้านนะครับผม นี่ก็เป็นท้องทุ่งนานะครับผม
น่ารักมากเลยหอยเชอรี่ ละ
ก็เป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่นะครับผมอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับผม
ละ ละ หอยเชอรี่ก็มี
โอ้มีหอยเชอรี่ด้วย หอยเชอรี่มันกินต้นข้าวนะ ไปดูหนูใบเตย หนูใบเตยอยู่ด้านล่าง เอาเก็บไปนะเด็กๆ หนูใบเตยอยู่ด้านล่างนะครับผม อนุเตย เห็นพ่อไหมลูก อนุเตยเห็นพ่อไหมลูก ก็ อาหารการกินก็เยอะแยะนะครับผม ใบเตยช่วยเก็บขี้เหล็กหน่อยเร็ว ช่วยเก็บขี้เหล็กพี่ฟิล์มหน่อยเร็ว ช่วยเก็บขี้เหล็กพี่ฟิล์มหน่อย ไปหาพี่ฟิล์มละ
ปลามดอะไรเนี่ยสีดำๆ
มดดำหรือเปล่า
มดมดจะน้อยมากกว่า
หนูใบเตยไปให้กำลังใจพี่ฟิล์มนะครับผม ให้กำลังใจพี่ฟิล์มเก็บขี้เหล็ก ฮะหนูเตยฮะลูก ให้กำลังใจพี่ฟิล์มเหรอคะ
หนูใบเตยอยากเก็บด้วย
แม่สาวน้อย
ปลาหนูใบเตยอยากเก็บด้วย
เหรอหนูใบเตยอยากเก็บด้วยบ่
แต่หนูใบเตยงวงใหญ่เก็บไม่ได้
หนูใบเตยไปให้กำลังใจพี่ฟิล์มนะครับผม เก็บขี้เหล็ก ไม่ต้องขึ้นนะครับผมก็ไม่สูงนะครับผม วายไปไหนแล้วหนูใบเตย
หนูใบเตย
ให้กำลังใจพี่ฟิล์มแล้ว ย้อนกลับมากินต้นกล้วยต้นสับปะรดนะครับผม
พี่เก็บได้ไหม เดี๋ยวลงไปหานะ ไหนล่ะ เฮ้ยหนอนอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ทิ้งอะไรเนี่ย
ใบเตยไปให้กำลังใจแล้วใบเตย
มาแล้ว
ไปให้กำลังใจน้องฟิล์มกับน้องพีแล้ว หนูเตย เป็นแรงใจเหรอลูก แรงใจนะครับผม เด็กๆอยากกินขี้เหล็กนะครับผมแกงใส่หอยจูบนะครับผม ขี้เหล็กกำลัง ใบยอดกำลังใบ อ่อนๆนะครับผม เก็บเฉพาะใบอ่อนนะครับผมเขียวๆนะครับผม เขียวอ่อน ส้มๆนะครับผม ไหวปีนแล้วควานน้องพีปีนแล้วโอ้ยตกนะนาย
ใบเตย ยังขี้เหล็กไปอีกอ่ะ
หนูใบเตย
อ้าวอาเตยกินขี้เหล็กเป็นด้วยเหรอลูก โอ้
เป็น จะแย่งขี้เหล็กไปทำไม
โอ้แย่งขี้เหล็กแล้วเก็บใหญ่เลย <laughs> ล่วงเต็มพื้นเลย โอ้
เก็บมาแล้ว
บอกว่าน้องฟิล์มเก็บช้าเกินควานน้องฟิล์มเก็บช้าเกิน ใบเตยเลยช่วยเก็บกับกระจาดเลย
ใบเตยช่วยเก็บเอาไปให้พ่อ
ป้าพอยัง ย้อนกลับมากินต้นกล้วยคืนนะครับผมหนูใบเตยนะครับอืม
ต้องเก็บไปเยอะ
ตรงนั้นรกไม่ต้องเก็บลงขึ้นมาเก็บข้างบนนี้แล้ว ข้างบนไม่รกแล้ว
ขึ้นประตูทางลัด
สุดท้ายนี้นะครับผมพวกขวานก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด ซับสไครบ์ นะครับผมกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหนูใบเตยด้วยนะครับผมครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ